รีวิววันสุดท้าย EP 3 EP 3
ขอนำเสนอ
เออ ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ
อย่าลืมไปดูกันนะน้องๆมา อยู่เป็น
ไก่ตัวละ80
เออ
บาท อันนี้ลายเก่าเป็นลาย อ่านว่าอะไรวะ peacock ใช่ไหมเออ นั่นแหละนกยูง
เออ
มาเรามาเจอต่อกันที่ลายใหม่ของเรานะคะ เป็นเสื้อลายไก่ฟอสซิล AKA ไก่โครงกระดูกค่ะ
เออ
Pardon me, why don't you come over here?
บางครั้งอ่ะ กูไม่รู้กูต้องทำไงมึง
I need to ask you something quickly, my dear. Why do you always settle for something less?
ก็ไม่ค่อยแพงค่ะ แต่เตรียมตังค์มาเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่มีกิน
ว่า
แล้วก็ต้องวิ่งให้เร็วด้วยนะ
Look up in the mirror,
หน้าเหี่ยว
you gotta see a little clearer. Who's that woman looking right back? She's a beauty queen, bad, bad. You ain't.
แพงเวอร์
เลี้ยงคน
น้ำแข็งแพงมากเลยค่ะ
เออน้ำแข็งแรงมาก
น้ำขวดตั้ง10 บาท เออกดแล้วใช่ไหมเออ
หากูบะหมี่ละค่ะ
เออเอาความรู้สึกความรู้สึก
กูอยากปิกบ้านไอ้ซัดเข้าบัลลัมเงา
น้ำมะพร้าวปั่นอร่อยมากค่ะ
ความรู้สึกค่ะความรู้สึกค่ะ
รอดดูสิวเม็ดกู ตอบเพราะอะไรว่าสิวขึ้น
กูอยาก
จะได้กลับแล้วจะได้กลับแล้ว
นางรำนางรำเป็นยังไงบ้างคะ
นะคะก็
ฝาก TikTok
ฝากช่องด้วยฝากช่องด้วยนะคะเดี๋ยวน้องๆไปติดตาม
Can find her right now. Don't you know you're not just some other girl?
น่าเหี้ยแน่เลยอ่ะ
There's no one like you anywhere in the world.
เฮ้ยงามงาม
You have a strength like nothing I've ever seen. You're like a woman ripped right out of my dreams. Right back. She's a beauty queen, bad that. You ain't nobody's number two. These men, they should be fighting over you. No second guessing what I'm saying. Baby, you can take this to the bank and make it swing. It's time to listen to yourself right now. Make it swing. Don't even listen to these guys right
ระวังรอรถไฟ
ไอติมไหมวะ
พี่ เลิศเนาะ
โบราณกะ
เออ
นมสด
เลิศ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 
นมสดหรือกะทิวะ
อันนี้อย่างค่ะ
กระดูด
ก็ฝนไปแหละ
ฝนตกไม่ไหวค่ะ
เออ ก็ ของกูอันไหนวะ